คำพยากรณ์ประจำวันที่หนึ่งถึงสิบห้ากันยายน สวัสดีครับ ชาวลัคนาราศีมิถุนทุกท่าน และท่านที่เพิ่งเข้ามารับชมเป็นครั้งแรก ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องอาจารย์เกรทเทวา คลิปนี้เป็นคำทำนายดวงชะตาครึ่งแรกของเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยใช้โหราศาสตร์ไทย ดูการโคจรดวงดาว และแปลออกมาเป็นคำพยากรณ์ จึงเหมาะกับลัคนาและราศีเกิด แต่ถ้าท่านใดฟังราศีเกิดแล้วยังไม่ตรง แนะนำมาฟังลัคนาจะแม่นยำกว่า และอยากรู้ลัคนายินดีผูกดวง วางลัคนาให้ฟรี เพียงบอกวัน เดือน ปีพศเกิด เวลาเกิด จังหวัดเกิดที่แน่นอน ในใต้คลิปนี้เราจะผูกดวงให้ฟรี และไปฟังลัคนาของท่านกันนะครับ และฝากกดติดตามสั่นกระดิ่ง และแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ และนี่คือดวงดาวครึ่งเดือนแรกของชาวลัคนาราศีมิถุน ประจำวันที่หนึ่งถึงสิบห้ากันยายนครับ ชาวลัคนาราศีมิถุนเนี่ย เป็นดาวธาตุลมนะครับ เป็นคนรักอิสระชอบเดินทาง และมักจะชอบทำอะไรเบิ้ลๆนะครับ บวกกับดาวพุธเป็นดาวประจำตัวครับ เพราะฉะนั้นจะเป็นคนที่มีความคิดพูดอ่านเขียนเจรจาสื่อสารได้ดีคนหนึ่งเลยก็ว่าได้นะครับ และจังหวะนี้ดาวพุธก็โคจรเป็นทั้งเกษตราธิบดีและมหาอุดเลยนะครับ เรียกว่าอยู่ในมุมที่ดีมากๆเลยนะครับ นอกจากนั้นยังมีดาวเกตครับ ย้ายมาตั้งแต่ต้นเดือนเลยนะครับ วันที่สามกันยาครับ เข้าสู่เรือนการเงินนะครับ ส่งผลดีอย่างแน่นอนครับ และเราจะดูให้ครบเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเงินการงานโชคลาภ ความรักบริวารลูก สุขภาพเลขนำโชคและอื่นๆ เรียกว่าถ้าฟังให้ครบจบทุกเรื่องอย่างแน่นอนครับ เรามาเริ่มที่การเงินกันเลยนะครับ ก็ต้องบอกเลยนะครับว่าดาวพุธดาวประจำตัวเราโดดเด่นมากครับในช่วงเวลานี้นะครับ เพราะฉะนั้นตัวเรานี่แหละครับจะสามารถทำให้เกิดทรัพย์สินเงินทองได้อย่างแน่นอนถึงแม้จะมีสถานการณ์โควิดขึ้นมาก็ตามนะครับ และที่สำคัญเรามีดาวเกตนะครับ ย้ายมาวันที่สามเดือนกันยายนต้นเดือนเลยก็ว่าได้ครับไปสถิตอยู่ในเรือนการเงินนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะมีมุมนะครับที่ได้เงินแบบฟุกๆได้เงินจากการความฝันฝันแม่นเทพเทวาประทานสิ่งศักดิ์สิทธิ์มอบให้ก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นสามารถสวดมนต์ทำบุญทำความดีเยอะๆเลยนะครับ ช่วงนี้อธิษฐานขอพรให้เกิดทรัพย์สินเงินตราก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ และนอกจากนั้นเนี่ยเรายังมีดาวอังคารครับที่ย้ายมาวันที่หกเดือนกันยายนนี้นะครับ ดาวอังคารเป็นดาวภพลาภะครับ นะไปสถิตร่วมกับดาวพุธดาวตัวเราเห็นไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยหมายความว่าตัวเรานั้นจะสามารถบังเกิดโชคลาภจากการเสี่ยงโชคก็ได้หรือแข่งขันทำมาหากินทำงานและประสบความสำเร็จได้เงินได้ทองนั่นเองนะครับ ดาวพุธเป็นตัวแทนของการเจรจาสื่อสารครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ต้องพูดเยอะๆครับ แล้วพูดยุคนี้ต้องพูดอย่างไรครับก็คือพูดในโลกออนไลน์นั่นเองครับแชทไลฟ์สดโซเชียลนะครับต้องใช้เยอะๆเลยครับจะดีมากๆเลยนะครับ แล้วพูดก็ต้องพูดตรงๆพูดจากใจจริงใจเลยนะครับไม่ต้องเสแสร้งจะดีที่สุดครับผิดได้ไม่เป็นไรนั่นคือตัวตนของเราแสดงความเป็นตัวตนของเราออกไปนะครับจะทำให้เราได้ทรัพย์สินเงินทองนะครับ บวกกับดาวอาทิตย์ครับที่โคจรเป็นเกษตราธิบดีเนี่ยอยู่ ครึ่งเดือนเลยก็ว่าได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย คนที่ดาวอาทิตย์ภพสหัชชะเด่นเนี่ยจะเป็นคนที่เป็นที่รู้จักของสังคมแน่นอนครับพอเราเป็นที่รู้จักเนี่ยเรามีอะไรดีๆแล้วก็สามารถจะ present ถูกไหมครับนำเสนอแล้วก็ ขายออกสู่สายตาประชาชนแล้วก็จะได้เงินได้ทองได้ด้วยเช่นเดียวกันเลยนะครับตรงนี้ นะเพราะฉะนั้นเนี่ยบอกเลยว่า มีเรื่องดีๆอย่างแน่นอนหรือจะได้เงินมาจากครอบครัวเช่นคนทำธุรกิจเกี่ยวกับ บ้านรถที่ดินนะครับอันนี้ก็ได้ผลดีทำให้เราได้เงินได้เช่นเดียวกันนะครับ และนอกจากนั้นเรายังมีดาวศุกร์ครับที่โคจรมาเป็นเกษตราธิบดีนะครับในวันที่แปดเดือนกันยาครับ ดาวศุกร์เป็นเกษตรในภพปุตตะครับแปลว่าบุตรบริวารเนี่ยจะมั่นคงนำมาซึ่งเงินทองได้เห็นไหมครับมีหลายมุมหลายแง่เลยนะครับที่จะทำให้เราเนี่ยได้เงินครับ นะดาวพฤหัสดาวการงานก็โคจรอยู่ในเรือนที่ดีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เรียกว่าครึ่งเดือนแรกนี้ ดีเลยนะครับทำให้เต็มที่นะครับที่ต้องบอกอย่างนี้เพราะว่าเดี๋ยวดาวพุธนะครับครึ่งเดือนหลังจะมีการเดินถอยหลังพักองศาครับจะทำให้การเงินเราชะลอออกไปเพราะฉะนั้นเมื่อเรารู้โค้ดลับจากดวงดาวเราต้องรีบทำในช่วงเวลานี้ครับจะเหนื่อยจะแก้ปัญหาบ้างจะซิกแซกบ้างเนี่ยเพราะอังคารกับพุธเป็นคู่ศัตรูวิวาทะต่อกันเนี่ยก็ต้องทำไปเลยนะครับอย่าได้กลัวครับจะประสบความสำเร็จด้านการเงินมีเงินมีทองไหลมาเทมาอย่างแน่นอนครับ ต่อมาเรื่องการงานกันบ้างครับ ก็จะเห็นนะครับดาวการงานคือดาวพฤหัสครับไปเล็งกับดาวอาทิตย์ ถึงครึ่งเดือนเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยบ่งบอกชัดเจนครับว่าการงานเราจะเจอคู่มิตรมีคนมาช่วยเหลือเกื้อกูลทำให้ดีขึ้นถึงแม้ดาวการงานเราจะเดินถอยหลังพักองศานะครับ แต่เราก็จะมีคนมาช่วยครับมีผู้ใหญ่มีป๋าดันมีคนอุปถัมภ์ให้การงานเรานั้นดีขึ้นนะครับ แต่อย่างไรก็ตาม ดาวการงานพักองศาก็อยากจะแนะนำนะครับให้มีการทบทวนปรับเปลี่ยนรูปแบบในการทำงานโดยเฉพาะคนทำงานประจำนะครับถ้าทำอะไรมา เดิมๆแล้วมันไม่ได้ผลดีนะครับแนะนำครับช่วงนี้เป็นจังหวะที่จะปรับจะเปลี่ยน จะผ่าตัดทำใหม่ อ่าเป็น new normal เป็นรูปแบบใหม่ทำไปเลยครับคนทำงานประจำเนี่ยจะได้ผลดีขึ้น ยิ่งถ้าใครทำงานด้าน บัญชีเอกสารเลขาการขายการตลาด การสื่อสารดารานักแสดงอะไรแบบนี้นะครับจะอยู่ในมุมที่ดีมากเลยนะครับ เพราะดาวพุธเรานี่โดดเด่นมากเลยนะทำอะไรก็จะมีมุมจะประสบความสำเร็จนั่นเองนะครับ หรือคนทำเกี่ยวกับบ้านรถที่ดินอสังหาก็ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับโดดเด่นครับหรือคนที่ทำเกี่ยวกับเด็กครับผู้งานเกี่ยวกับเด็กก็ดีนะครับพบปุตตะ อ่าเปิดโรงเรียนเด็ก ดูแลเด็กๆขายของกินเกี่ยวกับเด็กอะไรแบบนี้นะครับ ทำ อาชีพที่มีลูกค้าเป็นเด็กอะไรอย่างเงี้ยนะครับเด็กเป็นคนใช้ผลิตภัณฑ์สินค้าเราเนี่ยจะดีมากๆเลยก็ว่าได้นะครับ ส่วนคนทำธุรกิจครับ ก็ดีไม่แพ้กันหรอกครับ นะเพราะว่าดาวพุธดาวตัวเองเนี่ยเป็นทั้งเกษตรและมหาอุดแปลว่าเราจะมีงานสองงานมีธุรกิจสองธุรกิจเพิ่มขึ้นมาในช่วงเวลานี้ครับก็ทำลุยได้เลยเหนื่อยหน่อยครับแต่จะประสบความสำเร็จได้เป็นอย่างดีครับสวนกระแสโควิดไปเลยก็ว่าได้นะครับ แถมมีลูกน้องลูกน้องก็ช่วยได้อีกนะครับจังหวะนี้เห็นไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นจังหวะที่ดีมากๆเลยก็ว่าได้นะครับ เทวดาก็จะมีส่วนจะส่งเสริมผลักดันให้เราได้เงินได้ทองจากการทำมาหากินด้วยนะครับการ service บริการด้วยโอ้โหเรียกว่ามุมดีๆแบบนี้นะครับอย่าช้านะครับ เนี่ยดาวอาทิตย์เป็นเกษตรดาวศุกร์เป็นเกษตรดาวพุธก็เป็นเกษตรโอ้เรียกว่าดีมากเลยนะครับ ขอให้ทุกท่านนะครับตั้งใจมุ่งมั่นทำงานฝ่าวิกฤตไปเลยนะครับจะประสบความสำเร็จแน่นอนครับในช่วงนี้ ต่อไปเรื่องโชคลาภกันบ้างครับ โอ้โหอันนี้ก็ยิ่งชัดเหมือนกันนะครับเพราะดาวโชคลาภคือดาวอังคารครับ จะ ย้ายมาวันที่หกเดือนกันยายนครับ ดาวโชคลาภทับตัวเราครับเพราะฉะนั้นนะมีโชคมีลาภอย่างแน่นอนครับแต่จะมากจะน้อยก็ขึ้นอยู่กับพื้นดวงนะครับ แต่ดูดูแล้วเนี่ยก็ไม่ใช่ก้อนเล็กๆนะครับเพราะดาวตัวเองดาวพุธเป็นทั้งเกษตรและอุดเลยก็ว่าได้นะครับตรงนี้เพราะฉะนั้นระวังนะครับจะได้โชคลาภก้อนโตด้วยนะครับ และดีไม่ดีจะได้ทั้ง สองรางวัลเลยก็ว่าได้นะครับอ่าเพราะนั้นจังหวะนี้ได้อะไรแบบเบิ้ลๆไงครับโชคลาภก็มาแบบเบิ้ลๆเลขอะไรครับเลขบ้านเลขรถครับชัดเจนมากนะครับหรือเลขจากตัวเราก็ได้เช่นเดียวกันนะครับตรงนี้ หรือลูกบอกก็ได้ด้วยนะครับโอ้โหเพราะฉะนั้นมีโชคลาภมาจากหลายทางครับเพราะฉะนั้น เสี่ยงได้เลยนะครับตอนนี้เรียกมาหนักจัดเต็มครับผม ต่อไปเรื่องความรักกันบ้างครับ ความรักนะครับ เนี่ยตัวแทนภพปัตตนิก็คือดาวพฤหัสเดินถอยหลังพักองศาอาจจะมีเจ็บไข้ได้ป่วยนะครับคนมีแฟนก็อาจจะ แฟนอาจจะงานยุ่งแฟนอาจจะไม่ค่อยสบายอะไรแบบนี้นะครับเราก็ดูแลได้เลยเป็นอย่างดีครับ ภาพรวมดวงชะตาเนี่ยต้องบอกว่าอยู่ในมุมที่ดีครับในเรื่องความรักนะยิ่งคนมีคู่เนี่ย ขอแค่พูดจากันดีๆนะอย่าใจร้อนอย่าชวนทะเลาะแค่นั้นเองครับจะผ่านได้จะมีความสุข สนานสวีวีวีได้เลยนะครับ happy ส่วนคนโสดครับ ก็ต้องบอกว่ามีมุมนะครับที่จะมีคนอายุน้อยกว่าเข้ามาจีบก็ได้เช่นเดียวกันครับ หรือบางคนมีอยู่แล้วอย่าไปมีกิ๊กนะครับช่วงนี้ไม่ดีนะครับเพราะดวงดาวบอกได้ว่าเหมือนจะมีกิ๊กเข้ามานะครับแต่ไม่ทำจะดีกว่านะแต่ถ้าใครโสดเนี่ยจะมีแบบ คนมาติดต่อมีคนมาขอไลน์ขอเบอร์ขอ contact นะครับก็เรียนรู้กันได้ครับในจังหวะนี้นะและดีไม่ดีจะเป็นคนอายุน้อยกว่า และเป็นคนมีตำหนิด้วยนะครับก็ทำได้เลยครับเรียนรู้กันได้ครับดีครับ เรื่องบริวารลูกโอ้โหอันนี้บอกเลยนะครับ จะโดดเด่นและดีเอามากๆเลยก็ว่าได้นะครับเพราะดาวศุกร์สถิตอยู่ในภพปุตตะนะครับ มาดีตั้งแต่วันที่แปดหลังวันที่แปดไปแล้วนะครับถึงจะดีนะครับ เพราะก่อนหน้านั้นโคจรเป็นนิจคือเสื่อมอยู่แต่พอหลังวันที่แปดโคจรเป็นเกษตราธิบดีเนี่ยลูกเราจะกลับมาแข็งแรงสตรองพูดอะไรก็ฟังนะครับดีไม่ดีมีการแต่งตัวสวยๆหรือทำกับข้าวให้เรากินได้ด้วยนะครับทำอาหารครับมีความสุขดูดีครับ entertain ได้เลยนะครับลูกจะมา entertain เราทำให้เรามีความสุขครับ ส่วนบริวารครับ แหมมีเกณฑ์นะครับจะได้บริวารใหม่ก็ได้ลูกน้องใหม่อะไรแบบนี้นะครับ หรือบริวารจะดีมากครับขยันทำมาหากินเพราะฉะนั้นก็ เรียกได้ว่า ให้เขาทำงานได้เลย นะครับอันนี้จะดีมากๆนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ให้กระจายงานเลยครับนะเขาจะทำงานให้เราประสบความสำเร็จแนะนำมาซึ่ง ทรัพย์สินเงินทองกองโตเลยก็ว่าได้นะครับ ต่อมาเรื่องสุขภาพครับ อ่าบอกเลยนะครับโดยรวมนี่ถือว่าดีมากครับกลับมาแข็งแรงกลับมาสตรองครับ แต่ถ้าจะมีก็จะมีแค่ดาวเสาร์เนี่ยนะครับไปลอยอยู่ในเรือนมรณะครับ อาจจะเป็นกระดูก ฟันผิวหนังบ้างอะไรอย่างนี้นะแล้วก็อังคารพุธเนี่ยหมายถึงเขาเรียกว่าแผลในช่องปากนะครับน้ำเป็นร้อนใน อ่ากินน้ำน้อยทานน้ำเยอะๆนะครับแล้วเวลาเคี้ยวอาหารเนี่ยก็อย่ารีบเคี้ยวเดี๋ยวจะกัดลิ้นกัดปากกัดฟันเนี่ยเดี๋ยวจะเลือดออกในช่องปากเห็นไหมครับจะไม่ดีครับนะหรือมีสะดุดหกล้มบ้างอะไรบ้างนะครับเพราะจังหวะ ดาวอังคารกับดาวพุธเนี่ยแหละครับนะเพราะฉะนั้นก็และอีกอย่างก็คือว่าพูดดีเป็นสีแก่ปากนะครับพูดมากปากมีสีนะครับอันนี้ก็จะช่วยไม่ได้เลยนะถ้าเราพูดไม่คิดชีวิตเปลี่ยนนะครับอาจจะโดนตีหัวเลือดอาบก็ได้เพราะฉะนั้นก็ต้องใจเย็นๆนะครับคิดก่อนพูดนะครับจะดีมาก เลขนำโชคครับ โอ้โหโดดเด่นมาเลยเห็นไหมครับเลขเก้านะครับเด่นมากอยู่ในบ้านดาวจันทร์คือเลขสองนะครับอ่าแล้วจะมีมุมก็คือเลขสี่เลขสามเลขหกอะไรแบบนี้นะครับก็จะโดดเด่นเพราะฉะนั้นจังหวะแบบนี้นะครับก็จัดได้เลยนะครับขึ้นอยู่กับพื้นดวงด้วยนะครับ อ่าและเรื่องครอบครัวครับก็บอกเลยว่า ครอบครัวดาวพุธเป็นเกษตราธิบดีนะจังหวะนี้นะควรจะไปคุยไปเจรจากับครอบครัวอ่าจะดีนะมีอะไรให้ปรับความเข้าใจกันจะมีมุมที่ปรับความเข้าใจกันได้แต่ถ้าหลังจากครึ่งเดือนแรกนี้ไปแล้วเนี่ยดาวครอบครัวเดินถอยหลังเนี่ยมันจะคุยกันไม่ค่อยรู้เรื่องนะเพราะฉะนั้นก็รีบคุยปรับความเข้าใจนะดีไม่ดีอาจจะนำมาซึ่งบ้านรถที่ดินได้ทรัพย์สินเงินทองกันได้ด้วยนะครับเพราะนั้นไปคุยกันเยอะๆเลยนะครับจะดีมากๆเลยก็ว่าได้นะครับ ส่วนเรื่องทำบุญครับแน่นอนครับดาวเกตสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครับ ไหว้ไปเลยครับพญานาคนะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราเคารพนับถือนะครับพระพิฆเนศเสด็จพ่อรอห้าอะไรแบบนี้นะ หรือพระราหูก็ยังได้เลยนะครับตรงนี้เพราะฉะนั้นทำบุญเยอะๆนะครับช่วงนี้หนุนดวงทำให้เราประสบความสำเร็จครับ แล้วฟังแล้วเป็นอย่างไรกันบ้างอย่าลืมคอมเมนต์กันมาได้นะครับ และนี่คือบทสรุปคำทำนายนะครับ ในแบบโหราศาสตร์ของอาจารย์เกตเทวาที่ชัดเจนครับ แต่ถ้าท่านใดฟังแล้วนะครับ อย่าลืมกดติดตามนะครับ แล้วก็สั่นกระดิ่งแบบนี้เลยนะครับ เพราะอะไรครับเพราะว่าส่งคำทำนายล่วงหน้าไปให้ฟังก่อนก็รู้ก่อนก็มีโอกาสรวยก่อนหรือมีปัญหาบอกทางแก้ก็รอดก่อนนะครับเพราะฉะนั้นกดติดตามแบบนี้ได้เลยนะครับ และท่านใดครับสนใจดูดวงแบบเจาะลึกครับช่วยวางแผนชีวิตนำไปสู่ความสำเร็จความร่ำรวยชีวิตที่ดีกว่าได้นะครับเพราะดูดวงแม่นๆต้องดูดาวพื้นดวงของท่านบวกดาวจรแบบนี้นะครับจะแม่นยำมากครับและถามว่าต้องทำเช่นไรครับ ทำแบบนี้ได้เลยครับ
แล้วดูดวงกับอาจารย์เกรทเทวาแบบเจาะลึกแล้วจะได้อะไรบ้าง นี่เลยครับ การเงินจะรวยไหมได้จากอะไร เก็บแบบไหนดี ปีนี้จะรวยไหมช่วยวางแผนด้านการเงินให้ได้นะครับ ตรงนี้ แล้วการงานจะเป็นลูกจ้างหรือเป็นเจ้าของกิจการดี งานที่ทำแล้วจะรวยหรือไม่ ปีนี้ลงทุนขยับขยายดีหรือเปล่า ช่วยวางแผนธุรกิจเปลี่ยนงานดีหรือไม่ ส่วนในเรื่องความรักครับ เราก็จะดูนะครับว่ามีคู่ดีหรืออยู่คนเดียวอันไหนดีกว่ากัน เนื้อคู่จะมาจากทิศทางไหน และมีลักษณะสูงต่ำดำขาวทำงานอะไรเป็นแบบไหนดี มีแล้วจะรวยหรือไม่ดีขึ้นหรือแย่ลง จะเจอเนื้อคู่ช่วงเวลาไหน จะไปต่อหรือพอแค่นี้ และเรื่องอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องลูก บริวารโชคลาภดีไหมนะครับ สุขภาพร่างกายเป็นเช่นไรโรคภัยไข้เจ็บ มีเกณฑ์ต้องดูแลสุขภาพเช่นใดถึงจะดีนะครับ ครอบครัว บ้าน รถ เดินทางเพื่อนฝูงต่างๆ ดูได้หมดทุกอย่างช่วยกันแก้ปัญหาให้ทุกเรื่องทุกปัญหามีทางออกนะครับ แล้วที่สำคัญนะครับขาดไม่ได้เลยนะครับ ก็คือสีมงคลเลขมงคลมหารวยดูดทรัพย์รับทรัพย์รับโชคครับตรงนี้ และเป็นเลขเฉพาะตัวเฉพาะตนเท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นใครมาดูจะได้หมดนี้เลยนะครับ เรียกว่าคุ้มยิ่งกว่าคุ้มเลยก็ว่าได้นะครับ ถ้าสนใจก็นี่เลยครับ สแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้เลยก็ได้นะครับ ค่าครูเพียง เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาท เพียงเท่านั้นครับ ประสบการณ์เรียกว่าเกือบ สิบ ปีนะครับ เพราะนั้นมีทางออกให้คุณได้อย่างแน่นอนครับ มั่นใจได้เลยนะครับ สนใจก็แอดไลน์นี่ครับ at sign เกรทเทวาหกห้าที่ขึ้นอยู่ตรงนี้เลยครับ เราจะดูให้ครบจัดลึกจัดเต็มไม่มีอั้นเลยนะครับ ทายกันแบบเนื้อๆเน้นๆตอบทุกคำถามเลยก็ว่าได้นะครับ และที่สำคัญครับอย่ารอให้มีปัญหาแล้วค่อยมาดูนะครับควรดูดวงตั้งแต่ตอนที่ยังไม่มีเรื่องดีสุดเช่นตอนนี้นะครับเรากำลังอยู่ในภาวะที่สบายๆกลางๆนะครับมาดูเลยครับเราจะช่วยวางแผนไปสู่ความสำเร็จได้เลยนะครับอาจจะทำให้คุณเป็นเศรษฐีได้เลยนะครับตรงนี้เพราะฉะนั้นก็มาดูดวงกันได้เลยนะครับ และนี่ครับขั้นตอนการดูดวง แอดไลน์ แอดไซน์ เกรทเทวาหกห้านะครับแล้วก็แตะเพิ่มเพื่อนไปเลยนะครับก็ไปอ่านกฎกติกาขั้นตอนการดูดวงให้ละเอียดเลยนะครับเมื่อเข้าใจแล้วนะครับก็สามารถที่จะพิมพ์ที่ คำว่าจองคิวได้เลยนะครับแล้วก็บอกเวลาที่สะดวกมาด้วยก็ได้นะครับว่าสะดวกช่วงไหนถ้าอาจารย์สะดวกก็จะจัดให้เลยนะครับแต่ถ้าไม่สะดวกก็จะบอกเวลาที่สะดวกให้นะครับแล้วก็นัดคิวกันนะครับ แน่นอนครับสำหรับท่านใดนะครับที่สนใจนะครับ อยากกระตุ้นยอดขายมีรายได้เพิ่มขึ้นสำเร็จและร่ำรวยนะครับอาจารย์เกรทเทวายินดีเป็นผู้ช่วยครับในการเชียร์สินค้านะครับเพื่อเพิ่มรายได้ด้วยการออกงานอีเวนต์เพิ่มยอดขายจากภาพที่เห็นนะครับก็จะเห็นเลยว่าขายดีมากๆเลยนะครับและยังได้ดูดวงวางแผนชีวิตกันด้วยนะครับและเราจะสมหวังร่ำรวยไปด้วยกันนะครับสนใจก็แอดไลน์ที่ขึ้นนี้ได้เลยนะครับ และก่อนจากกันไปครับ อย่าลืมนะครับไปชมคลิปถัดไปกันด้วยนะครับและที่สำคัญท่านใดฟังแล้วอยากรู้ลัคนาเพราะลัคนานั้นแม่นกว่าราศีนะครับ ง่ายๆเลยครับฝากวันเดือนปีพศเกิดครับเวลาเกิดแบบเป๊ะๆนะครับช่วงเวลากว้างๆนะครับอาจจะไม่ได้ตอบให้นะครับตรงนี้และจังหวัดเกิดนะครับใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับถ้าข้อมูลถูกต้องตอบให้อย่างแน่นอนครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามและ สั่นกระดิ่งนะครับเพราะฟังก่อนรู้ก่อนรวยก่อนมีปัญหาบอกทางแก้ก่อนครับและพบกันครับอาจารย์เกรทเทวา